อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ทานอาหารเช้ากันอยู่นะคะ น้องทานอาหารเช้าอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องมีนัดกับคุณหมอค่ะ น้องน้องน้อง เห็นแมวกรงออกมาร้องใหญ่เลย ไม่รู้ใช่ไหมว่าจะไปไหน รู้เหรอว่าจะไปไหน ไปไหน ไปหาหมอ ไม่ไป ไปเปล่า ไม่ไปเหรอ ไปฉีดยาแป๊บเดียวเอง แสนดีหลบอยู่ไหน แสนดีอยู่ไหน แสนดีหลบอยู่ไหน ฮะ แสนดีหลบอยู่ไหน โอ้ วันนี้มีนัดคุณหมอค่ะ พาน้องๆไปฉีดยา ร้องใหญ่เลยเห็นเอากรงออกมา ไม่ไป ยังไงคะ นั่งแอบสวยๆ รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าไงก็ต้องโดนใช่ไหม รู้ใช่ไหมว่ายังไงก็ต้องโดน ฮะ ดูหน้า เห็นกรงไหม เห็นกรงเปล่า เงียบ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากแสนดี ฮะ แสนดีพูดนิ่งสงบ แกะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาน้องแมวใส่กรงเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวเดินทางกันค่ะ ใส่รถเรียบร้อย ไปไปลูกเงียบ จะไปแล้ว มาถึงแล้วค่ะ อันนี้นะคะคือ บ้านคุณหมอนะคะ เดี๋ยวเอาน้องๆลงค่ะ โอ้ อันนี้คือห้องรอนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ มีลูกค้าคนอื่นอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณหมอมารับค่ะ โอ้ นัวชาแนล
Da darfst du auch schauen. Da ist schön dick. So. Nein, Sandy.
Ja, ja, Diki. Dick,
Ich muss nochmal, ich muss nochmal, excuse.
fertig. เออ
Sandy. Nochmal.
Noch
So. So, die wieder super.
Fertig.
Fein.
Gut, Mark Sandy.
Jawohl.
<laughs>
Gut gemacht.
Ja, das ist kaputt.
Ja.
So, jetzt wieder zurück.
Da darfst du noch. Alles gut.
So fein. Hm?
Wieder inne.
So, Achtung, Sandy.
Er seh, er seh schon diese kommen und dann nachher.
Ja, ja, wer weiß.
Ja.
Hä?
Sandy so ruhig versteckt.
Hi, Tigi.
เอออ้วน
Ja. Hi. Ja, die ist gut. Jetzt die andere, ne? Ja.
Diese Zeit er so viele draußen. Ja.
Ja. Alles gut. Hi, Tigi.
So.
Super. So, jetzt gibt's noch eine Wurmkur.
But was beide zwei, oder?
Ja.
กิโลดูนะคะ หนักเท่าไหร่
Schauen wir mal.
หนักเท่าไหร่เนี่ย
Siehst du? fünf Komma eins.
โอ
Ja, sehr gut.
้ ครึ่ง โอ้ my god
Ja, alles gut, Tigi.
So jetzt bald nach Hause, hä?
Mhm.
Nach Hause. ไปเลย
Jetzt noch.
หนีเลย ไปไกลๆกันเลย หืมฟลายแล้วเหรอ ถึงบ้านแล้วเหรอ แตนดิ หนีไปไหนอะคะ หนีกันเลย บายบาย ไปหาเพื่อนบ้าน เกีย เกีย เกีย